น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
เรื่องเกี่ยวกับการดื่มน้ำเสร็จแล้วพอดื่มน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยเรายังรู้สึกอยากจะเสริมดวงเข้าไปอีกอยากจะไหว้พระขอพร
จ้ะ เออจริง
ต้องไหว้พระพรหม
อย่างพระพรหมเอราวัณโอ้โหชาวต่างชาติมากันแบบว่าเต็มที่เลยแล้วก็นี่น้องสาวจะมาเดือนกุมภาจากอเมริกาก็ยังบอกว่าหนึ่งในตารางของการเที่ยวของเขาเนี่ยเขาพาเพื่อนมาเที่ยวด้วยขอไปไหว้พระพรหมเอราวัณ
ไหว้พระพรหมการบูชาพระพรหมเนี่ยนะคะต้องบูชาเป็นหน้าเลยบางคนอาจจะคิดว่ายืนอยู่อะแต่บางคนก็มีความเชื่อว่าคือศรัทธาอยู่ที่ใจ
ค่ะ
เพียงแค่ยกมือไหว้แล้วก็ก้มหัวลงขอเราก็รู้สึกดีอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่อันนี้คือเป็นแบบเป็นวิธีการเลยว่าถ้าสมมติว่าอยากจะไปไหว้จริงๆเนี่ย
ขอ จ้ะ อืม
เรามีความรู้มาฝากนะคะเป็นการบูชาแต่ละหน้าแต่ละพักเลยจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต้องครบทั้ง4ธาตุด้วย
คือยังไงคะสี่ธาตุรวมกันหมายความ
ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดินก็คือดอกบัวเป็นตัวแทน
อ๋อธาตุดินดอกบัวเป็นตัวแทนค่ะ
ธาตุน้ำก็คือน้ำสะอาดเป็นตัวแทน
โอเค
ธาตุลมก็ธูป
อ๋อค่ะ
จ้ะธาตุไฟก็คือเทียน
คือหมายความอ๋อคือเวลาไหว้พระพรหมเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องคำนึงถึงคือต้องครบทั้งสี่
ทั้ง4 อย่างนี้
ต้องครบมีทั้งอุ้ยตายแล้วที่ผ่านมานะพี่บางครั้งเนี่ยรีบๆใช่ไหมเดินผ่านพระพรหมไปปุ๊บอยากไหว้เนี่ยก็จะมีแค่ดอกไม้แล้วก็ธูปเทียน
จ้ะ นานไง
ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
แล้วมีรายละเอียดลงไปอีกนะคะพี่แหม่มว่าแต่ละพักเนี่ยต้องใช้แต่ละธาตุเนี่ยต้องมีรายละเอียดไปอีกว่าธูปเท่าไหร่เทียนเท่าไหร่อีก
แยกพักอีก
ซึ่งจะบอกว่าหน้าแรกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือเราเดินเข้าไปเนี่ยจากพระพรหมเนี่ยหน้าแรกก็คือหน้าที่เห็นเลยหน้าแรกเนี่ยจะขอเรื่องการงานการเรียนเรื่องสอบอะไรพวกนี้ขอหน้าแรก
หน้าที่เดินเข้าประตูปั๊บคือหน้านั้นเลย
ปึ้งเลยที่ตรงข้ามกับเกสร
เก่งมากโอเคโอเค
นึกออกมาจะได้เห็นชัดๆใช้ธูป16ดอก
ค่ะ
เทียน9ดอกดอกบัว9ดอกน้ำ1ขวด
ธูป16 นะคะคุณผู้ชมจดทันไหมเนี่ยธูป16เทียน9ดอกบัว 9 น้ำ1 ขวดโอเค
ธูป 16 น้ำ 1 ขวด สำหรับการงานการเรียนถ้าจะสอบเสิร์ฟอะไรพวกนี้ขอพักด้านนี้
มีหน้าละเห็นพวกนักศึกษาเนี่ยมีไปไหว้อยู่ตรงนั้น
นี่ไงต่อไปหน้าที่2นะคะคือหันไปทางโรงพยาบาลตำรวจนึกออกไหมคะไปทางขวาเรื่อยๆสมมติเราจากพักแรก หน้าแรกเนี่ยนะคะแล้วก็เดินไปทางขวาหันอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลตำรวจเป็นเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เงินเงินทองทอง
ไปทางขวา ว้าว
ธูป36ดอกเทียน9เล่มดอกบัว9ดอกน้ำ1ขวดขยับไปหน่อยคือเป็นหน้าที่หันไปทางโรงแรม
โรงแรมเอราวัณ
เอราวัณฝั่งนั้นนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับถ้าขอสุขภาพคู่ชีวิตครอบครัวที่เป็นเกี่ยวกับตัวเราใกล้ตัวเนี่ย
ค่ะ ครอบครัวชิวัน
ขอให้ไหว้ที่หน้านั้นนะคะธูป39ดอก
หน้าแรก12 16 36
16 39
39
เทียน9ดอกบัว9น้ำ1อันนี้เหมือนกันแค่เปลี่ยนแค่ตรงธูป
โอเคเหมือนกันแค่เปลี่ยนที่ธูปโอเคแล้วก็ไหว้เกี่ยวกับครอบครัวความรักสุขภาพชีวิต
นะคะ จ้ะ หน้าสุดท้ายนะคะที่หันไปทางโซโก
So go ค่ะ
โรงแรมเรเนซองส์โรงเรียนมาแต่บิ๊กเบลเก่าอะไรต่าง
เอ๊ะโรงเรียนมาแต่นี่โรงเรียนใครนะคุ้นๆนะ
โรงเรียนของดิแต่ว่าบุคลิกดิเหมือนจบวัด น้อยใน
เมาโรงเรียนของน้องสี
ขอโชคลาภดูทีมงานเขียนคำว่าลาบรออาบอบใบไม้อ่ะ
สงสัยจะหิวไง
อันนั้นลาบก้อยค่ะยูโชคลาภในที่นี้ขอให้เป็นพอสำเภา อาจจะ
อาจจะแบบก็ใกล้เที่ยง
จะว่าเรียนน้อยก็ไม่กล้าว่าอาจจะเป็นการผิดพลาดที่ว่าตัวสะกด แม่กบมีปัญหา
มีปัญหานิดหน่อยสอนกลาง
โชคลาภวันนี้คิดถึงลาบเลือดก้อย
หัว
ลู่ ม้าหม่ำ รีบเอานิ้วปิดตรงบอใบไม้
เอา ปิดเลยเห็นไหมนางอายเลยเป็นนางอาย
ซึ่งจริงๆปล่อยผ่านก็ได้ไง
ไม่ต้องพยายามก็ได้ไงแต่ว่าเราก็ขยี้เรายีเลยเรายี
ใครผิดเราต้องยีใครผิดเราต้องยี หน้าสุดท้ายนะคะขอโชคลาภการกู้ยืมเงินถ้าใครจะไปกู้ยืมกู้แบบกู้ธนาคาร
อาจจะ เพื่อที่จะมา อะไรนะเขาเรียกอะไรนะซื้อบ้านผ่อนบ้าน
ขอให้ไปที่หน้าสุดท้ายนี้นะคะ
ค่ะ
ธูป19 ดอก
อ๋อทุก 19
เทียน 9ดอกบัว9น้ำ1ขวด
โอเคงั้นเทียนน้ำดอกบัวเนี่ยเท่ากันหมดทุกหน้าแต่ว่า
เท่ากันหมดเพียงแต่ตรงธูป
โอเคหรือเราจะสามารถไหว้ทั้ง4ทิศก็ได้
เตรียมธูปไป1,000 ดอก
พันดอก
เผื่อไปกับญาติญาติไงจะได้แจกเพราะว่าคนหนึ่งถ้าไหว้ทั้ง4หน้าเนี่ยก็จะใช้ เป็นร้อยนะ100 กว่าดอก
30โอ้ใช่100 กว่าดอกนะ
36ไว้ในใจชูขึ้นมา39 นิ้ว36ก็37 30 39
ไม่มีกระถึงมี 10 นิ้วไง 30โอ้แล้วก็ตกเลขมา
ตอนเด็กๆเป็นไหมอย่างสมมติว่าคือเรียนแค่ว่าเอา2ไว้ในใจชูขึ้นมา2 นิ้ว3 นิ้ว2และ3 4 5ได้
ใช่
แต่พอ2บวก17อุ้ยเรามีไม่ถึง17 นิ้วอ่ะ
แทนที่เราจะ17ไม่ได้ใจแล้วก็บอก
เราทำไม่เป็นไงตอนเด็กๆอ่ะ
ถูกต้องบางครั้งเส้นผมบางภูเขาไง ไม่งั้นเราจะฉลาดถึงวันนี้เหรอจ๊ะโอ้โหชมตัวเองคุณผู้ชม
โอ้โห นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราสองคนนำมาฝากเป็นยังไงคะเด็ดไหมคะ
เด็ดเป็นอะไรที่เราแบบว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พวกเราแทบจะทุกคนชอบทำนะ
ใช่เพื่อความสบายใจ
แล้วก็สนใจ ใช่ โอเคเราเข้าใจแล้วล่ะเรื่องการทำบุญบางอะไรแอบอะไรอ่ะ
ฮะ
มีอยู่สองอย่างคุณผู้ชม
คือ
หนึ่งอาจจะแบบเช็คหมอเพราะว่าเขาเป็นคนสะอาดใช่ไหมคะน้องสีเนี่ยเขาเป็นคนสะอาดมากเขาก็ต้องเช็คอันนี้สะอาดไหมอันนี้กลิ่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรืออีกวิธีหนึ่งที่เขาทำอย่างนี้เพราะหาว
ผิด เรอ
ว้า
คือลมมันตีขึ้นสว่านขึ้นมา
นิดนึงเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะแอบคือทำให้พี่แหม่มถามไง
ให้มันดูมีประเด็น
เรียกร้องความสนใจตอนเด็กๆพ่อไม่อุ้ม ขาดความอบอุ่น ทำงานยังไงต้องเรียกร้องความสนใจจากพี่เลยว่าอย่างงี้
โอเคเชื่อแล้วที่น้องบอกว่าโอเคแต่ละที่แต่ละทิศของพระพรหมที่เราต้องไปไหว้ใช่ไหมคะทำบุญปีใหม่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงการดื่มน้ำที่พี่ได้บอกไปว่าเราต้องเสริมดวงเพราะทุกคนยังไงก็ต้องการจริงๆใครทุกคนก็ต้องอยากให้ชีวิตเราได้ดี
ค่ะ ค่ะ จริง คือทำเรื่องพวกนี้เอาไว้ให้สบายใจไงคือผลออกมาเป็นยังไงเราไม่รู้นะแต่ว่าสบายใจเราโอเค
แต่ แล้วเราก็จะวันนั้นเราก็จะแบบ มีชีวิตได้อย่าง happy มีความสุข
เหมือนจำได้ไหมคะพี่แหม่มเมื่อปีที่แล้วที่มีจันทรุปะล่ะคะ
อ๋อจันทรุปราคาเขาเรียกเก๋มากจันทรุปราคา
ถามคุยกับจันไงจันทะลุปะล่ะคะหรือจะไม่ทะลุ <laughs> คุยกับจันหน่อย แล้วก็
แล้วจันตอบว่า
จันตอบว่าไม่ทะลุค่ะวันนี้แต่ว่าจะมีเงามาบังจันว่างั้น
อ๋อมีบอกว่าบางแล้วยังไงนะ
แต่ไม่ทันได้ออกไปคุยกับจันเพราะว่ามีกระแสว่าคือมีหมอดูบางท่านที่บอกว่า บางราศีห้ามดูจันทรุปราคา